เจริญสุขท่าน สาธุชนทุกท่าน น้องๆสามเณรที่รักหิวหรือยัง หิวมากไหม ถ้ามากก็จะให้รอไปอีกสามสิบนาที
ไม่ไม่หิวแล้ว
หิวมากไหม ถ้าไม่มากก็จะให้ฉันเลย
เย่
หิวมากไหม ตอนนี้หิวไหม
ไม่หิว
อืม อ่านั่งนิ่งๆครับ ถ้าไม่นิ่งก็ไม่ได้ฉัน นั่งนิ่งๆหลับตาลง หลับตาลงครับ พ่อแม่ผู้ปกครองอยู่ข้างหน้าอุบาสกอุบาสิกา สนับสนุนให้กำลังใจน้องเณรอยู่ข้างหน้า มองเห็นลูกเห็นหลานด้วยความอิ่มอกอิ่มตาอิ่มใจ บางคนนั่ง จ้องตากันกับลูก แล้วก็น้ำตาไหล มีสามเณรหลายรูปมาขอลาสิกขา ตั้งแต่วันแรก อยากจะกอดแม่ ไม่ต้องยกมือไม่ต้องยกมือ ไม่ต้องยกมือสามเณร ไม่ต้องยกมือไม่ต้องเอาอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องเอาอะไร อยู่นิ่งๆไม่ใช่เด็ก ยังไม่คุ้นยังไม่เคยยังไม่ชินกับสภาวะ สิ่งแวดล้อมปรับตัวเข้ากับเพื่อนยังไม่ได้ถูกเพื่อนแกล้งจีวรหายสบงหายเหลือแต่ตัวล่อนจ้อน ก็มี ตื่น ตื่นขึ้นมาไม่รู้อะไรอยู่ตรงไหนก็เยอะ อ่า ไม่รู้จะแปรงฟันยังไงจะอาบน้ำตรงไหนมันงงไปหมดเพราะอะไรเพราะอยู่ที่บ้านนั้น คุณแม่ทำให้หมด ตั้งแต่ฝ่าเท้าจนกระทั่งเส้นผม แม่ทำให้หมดเลย เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ที่สุดก็คือแม่ของเรานี่แหละ ข้างใน แม่ก็หาใส่เข้าปาก เรามีหน้าที่อย่างเดียวคือเคี้ยวแล้วกลืนเผลอๆแม่จะเคี้ยวให้ด้วย กลืนเข้าไป เสื้อผ้าสกปรกแม่ซักให้มือสกปรกแม่ล้างให้ช้อนจานแม่ทำให้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันกินเอ้ยมันมีว่าจะกินข้าวแล้วดู
ไม่มีส่วนไหนที่เราได้ทำเองเลยอยู่ที่บ้านเนี่ย ขับรถพาไปส่งที่โรงเรียน ครูสอนไปรับกลับ ทำให้หมดเผลอๆทำการบ้านให้อีก
ไม่ใช่อะแม่เขาแม่เขาทำ
มาอยู่ที่นี่ มันตรงกันข้ามนะลูกเณร ตรงกันข้ามยังไง ทำเองหมดทุกอย่าง ไม่มีอะไรที่ใครจะทำให้ใครเลย นี่แหละมันเดือดร้อนตรงนี้แหละ มันอยากจะกลับบ้านก็ตรงนี้อยากจะสึกก็ตรงนี้แหละ มันเหมือนกับหักดิบเลยอ่ะ หักดิบเหมือนคนติดบุหรี่ ติดเหล้าพอบวชเสร็จปั๊บหักดิบโอ้โหลงแดง มันไม่สามารถที่จะ ทนได้แต่อีกสองสามวันน้องเนนก็จะว่ายน้ำเป็นแล้วนะ หมายความว่าจะแข็งแกร่ง เพราะรอใครมาทำให้ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่มีแล้ว ถอดรองเท้าให้เป็นเก็บข้าวของให้เป็นแปรงฟันให้เป็นเก็บรักษาของให้เป็น ทุกอย่างเริ่มเป็น ตัวของเราอยู่ที่บ้านมีห้องน้ำส่วนตัวห้องนอนส่วนตัวผ้าห่มส่วนตัวหมอนส่วนตัว สบู่ยาสีฟัน มีที่วางเก็บส่วนตัวมาอยู่ที่นี่ไม่มีอะไรเป็นส่วนตัวเลย สามเณรก็ต้องคิดนะครับว่า ในโลกที่เป็นจริง ลูกๆทั้งหลายเนี่ย เหมือนกวางน้อยอยู่ในป่าซาฟารี ในป่าซาฟารีไม่ได้มีแต่กวาง มีอะไรบ้างครับในป่า เสือมีไหม สิงโตมีไหม ยีราฟมีไหม ในน้ำ กวางจะไปกินน้ำมีจระเข้ไหมในน้ำ มี นั่นในโลกแห่งความเป็นจริง วันนี้เราอยู่ในอ้อมกอดของคุณพ่อคุณแม่ ท่านปกป้องคุ้มครองให้ทั้งหมด ท่านเอามาบวชก็เพียงชั่วขณะหนึ่งเพื่อให้เรียนรู้ระหว่างกวางกับกวางด้วยกันนี่เหมือนสามเณรที่นั่งอยู่ตรงนี้เหมือนกวางน้อย ด้วยกัน ยังไม่มีจระเข้นะ ยังไม่มีเสือมีสิงห์มียีราฟยังไม่มีสัตว์ ต่างๆที่ทำอันตรายกวางได้นะแค่กวางกับกวางเนี่ยดูซิว่าจะอยู่ด้วยกันได้ไหมเอามาฝึกลูก เพราะฉะนั้นลูกหลานทุกคนให้ตั้งใจ ให้ตั้งใจดูแลกันรักกัน อย่ารังเกียจกันอย่าประทุษร้ายกัน อย่ากล่าวคำหยาบต่อกันให้ผูกมิตร ต่อกันและกันเอาวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาขอ นิมนต์ประนมมือขึ้น ให้พรคุณโยมนะ ยะถาวาริวหาปูรา ดังๆ ประนมมือสวยๆ หลับตาลงประนมมือสวยๆกลางอก หลับตาลง ปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามมานิโชติรโสยถา สัพพิ
ตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวะ วันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน อัตตาโร ธัมมา วันทันติอายุวันโนสุขัง
ภวตุสัพ